ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะพูดในเรื่องของพัฒนาการด้านเศรษฐกิจและสังคมของภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ลักษณะโดยทั่วไปนะครับประกอบด้วยนะครับ2กลุ่มคนก็คือกลุ่มคนแรกก็คือพวกที่ตั้งถิ่นฐานครับอยู่ตามแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับพวกนี้นะครับจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักอีกหนึ่งกลุ่มคนก็คือนะครับพวกที่เร่ร่อนนะครับไปตามแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับพวกนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นคาราวานนะครับจะประกอบอาชีพหลักๆก็คือการเลี้ยงสัตว์เช่นแพะแกะแล้วก็อูฐนะครับ ต่อมาตอนหลังเนี่ยนะครับเมื่อมีการจัดตั้งเป็นจักรวรรดิของชาวอาหรับเกิดขึ้นเนี่ยทำให้กลุ่มพ่อค้าพวกนี้นะครับที่รวมตัวกันเป็นคาราวานเนี่ยเป็นพ่อค้าที่เดินทางไปยังดินแดนต่างๆเพื่อทำการติดต่อซื้อขายสินค้าต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ความสำคัญของภูมิภาคนี้ก็คือนะครับเป็นดินแดนที่เชื่อมเส้นทางการค้าระหว่างทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกาตะวันออกซึ่งในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 เนี่ยหลังจากที่อังกฤษเนี่ยเข้ามานะครับดูแลในภูมิภาคนี้นะครับก็มีการผูกขาดนะครับการค้าในภูมิภาคนี้เกิดขึ้นรวมถึงนะครับมีการเปิดใช้นะครับคลองสุเอซของอียิปต์เนี่ยนะครับเพื่อเป็นคลองที่เชื่อมนะครับระหว่างทวีปยุโรปและเอเชียนะครับโดยเชื่อมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับกับทะเลแดงเข้าหากันนะครับเพื่อเป็นเส้นทางลัดนะครับในการเดินทางระหว่างทวีปยุโรปกับเอเชียโดยที่ไม่ต้องอ้อมแหลมกู๊ดโฮปของทวีปแอฟริกานั่นเองครับ ต่อมานะครับในช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 นะครับก็มีการขุดพบนะครับน้ำมันนะครับในดินแดนแถบนี้ซึ่งการขุดพบน้ำมันในดินแดนแถบนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับในการสู้รบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยรวมถึงนะครับ ดินแดนแถบนี้นะครับยังมีความสำคัญทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจในช่วงของสงครามเย็นซึ่งเป็นสงครามที่เกิดขึ้นหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นการแข่งขันกันระหว่างสองชาติสำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตนั่นเอง ต่อมาตอนหลังนะครับหลังจากที่มีการขุดพบน้ำมันขึ้นนะครับประเทศต่างๆในบริเวณภูมิภาคนี้นะครับก็มีการรวมตัวกันนะครับและจัดตั้งเป็นองค์กรโอเปกนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ขององค์กรนี้นะครับที่มีความสำคัญนะครับต่อเศรษฐกิจโลกเลยก็คือ การรวมตัวกันนะครับเพื่อกำหนดราคาน้ำมันรวมถึงปริมาณการผลิตน้ำมันสำหรับ OPEC นะครับเกิดขึ้นจาก 5 ประเทศสมาชิกนะครับได้แก่ประเทศอิรัก อิหร่าน คูเวต ซาอุดิอาระเบีย และเวเนซุเอลานะครับ ต่อมาตอนหลังเนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มประเทศสมาชิกเข้ามาอีก 9 ประเทศนะครับได้แก่ 1 ครับกาตาร์ 2 อินโดนีเซีย 3 ลิเบีย 4 สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับ 5 นะครับแอลจีเรีย 6 ไนจีเรีย 7 เอกวาดอร์ 8 กาบอง และ 9 แองโกลานะครับซึ่งปัจจุบันนะครับประเทศในกลุ่มองค์การ OPEC เนี่ยนะครับก็มีทั้งหมด 14 ประเทศนั่นเอง หลังจากนะครับที่มีการขุดพบน้ำมันแล้วนะครับเศรษฐกิจในหลาย ๆ เมืองนะครับในภูมิภาคนี้นะครับมีฐานะที่ดีขึ้นนะครับเช่นเมืองเทลอาวีฟเมืองริยาดนะครับเมืองหลวงของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับสำหรับเทลอาวีฟนะครับได้รับฉายาว่าเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับหรือเป็นหาดไมอามี่แห่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองการรวมกลุ่มนะครับภาพรวมของเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้นะครับประเทศส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเน้นไปที่การผลิตแล้วก็ส่งออกน้ำมันเป็นหลักนะครับยกเว้นประเทศจอร์แดนนะครับเนื่องจากไม่มีน้ำมันนะครับซึ่งเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่สำคัญเหมือนประเทศอื่นนั่นเองแต่ประเทศจอร์แดนนะครับก็หันมานะครับเปิดประเทศนะครับให้นักลงทุนต่างๆนะครับเข้ามาลงทุนนะครับโดยทำการค้าได้อย่างเสรีเลยนะครับเพื่อเป็นการเชิญชวนประเทศต่างๆให้เข้ามาลงทุนในประเทศตัวเองนั่นเอง